สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel PakapongZa ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงของสองอย่างที่มีความใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ แต่มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ นั่นก็คือว่า grok กับ Glock ครับ คือผมไม่รู้ว่าจะต้องออกเสียงยังไงให้มันมีความแตกต่างครับ แต่คือ grok ตัวหนึ่งอะสะกดด้วยตัว Q ครับ แต่ Glock หนึ่งอะสะกดด้วยตัว K ครับ คือตอนแรกสุดเลยที่ผมเจอตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นตัวเดียวกันครับ เพราะว่าเท่าที่ตามอ่านมามันแบบอ๋ออ๋ออ๋อใช่ไหมใช่ไหมแต่ปรากฏว่า เอ้ยแป๊บหนึ่งมันแตกต่างกันครับแค่ตัว Q กับตัว K นี่แหละ มันเลยทำให้มันมีความแตกต่างกันแล้วแตกต่างกันยังไงฮะ คือว่าไอ้ grok ตัว Q ตัวเนี้ยครับ มันคือ Chat Interface นะครับ หรือว่ามองว่าเป็น Playground ให้เราไปลองเล่นอะไรพวกนี้เหมือน ChatGPT อะไรก็ตามแต่นะครับ เพียงแต่ว่าโมเดลข้างหลังเนี่ย มันจะเอา Open Source ต่างๆเนี่ยมาใช้งานครับ แต่สิ่งที่มีความแตกต่างของ Grok ตัวนี้ครับ ที่แตกต่างจากพวก ChatGPT หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ เพราะว่าเขาได้มีการคิดค้นตัวของฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ครับ ชื่อว่า Language Processing Unit หรือก็คือ LPU ครับ ตัวเนี้ยที่เขาเคลมว่าจะพัฒนาตัวของ Inference Speed ครับ หรือก็คือจังหวะเวลาที่เราใส่คำถามหรือใส่ข้อความอะไรต่างเข้าไปแล้วรอให้โมเดลมัน generate ออกมานะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากเนี้ยครับ speed มันจะไวแบบไวเหมือนกับแค่กระพริบตาเท่านั้น response ที่ได้ออกมาก็คือมาครบหมดเรียบร้อยแล้วประมาณนั้น คือแบบไวแบบไวมากๆประมาณนั้นครับ อันนี้คือ grok ที่เป็นตัว Q ครับ ตัดภาพมาที่ grok ที่เป็นตัว K ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันคือตัวของ LLM สักตัวหนึ่งเนี่ยครับ พอดีตัวของ Large ใส่มาแล้วที่มันจะไม่พอครับ โอเค ตัวเนี้ยมันก็คือเป็น Open Source ด้วยนะครับ ซึ่งพัฒนามาจากค่ายของ xAI ครับ เดี๋ยวก็คือเป็นแก๊งของ Elon Musk ครับ ที่เขาพัฒนามาตัวนี้ตามสัญญาครับ มาแน่นอน ซึ่งเวอร์ชันตอนนี้ที่มาก็คือเป็น Grok 1 ครับนะ ก็ได้มีโค้ด Publish ไปที่ตัว GitHub เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูกันสักเล็กน้อยได้ไหมว่าเจ้าตัว grok ตัว Q กับ grok ตัว K นะครับ มันคืออะไรกันแน่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูฮะ เอาละฮะ นี่ก็คือเป็นหน้าของ grok ตัว Q ครับ ที่เป็นเหมือน interface ให้เราได้ลองมาเล่นอะไรต่างๆ โดยการที่เราสามารถใส่ชุดคำถามหรือข้อความอะไรต่างๆเนี่ยครับ ผ่านตรงนี้ได้เลย enter prompt here ครับ ซึ่งตามหลักเกณฑ์แล้วผมจะเริ่มต้นด้วย prompt แบบนี้ครับ ก็ยังจะถามมันอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่รู้ก็ตาม อ้าว PakapongZa is a Thai name that consists of two words Pakapong and Sa โอ้มันก็พยายามจะอธิบายนะว่าเกิดอะไรขึ้นว่าไปว่าไปนะครับ ทีนี้ลองอะไรที่มันดูเรียกว่าไงดีครับ คือให้มัน generate อะไรที่มันยาวสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือแบบว่าเป็นอย่างนี้แล้วกัน ก็ผมถามว่าอะไรคือความหมายของชีวิต แล้วก็บอกว่า write มาเป็น up to มาครับ ลองดูครับ จังหวะที่มัน generate ออกมา สังเกตได้ไหมครับ คือความไวอันนี้เป็นของเรียกว่าดีเป็นความไวที่เกิดขึ้นครับว่า generate กี่โทเค็นต่อ second แล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 290 ประมาณ 300สักไปนะครับ โอ้โห ไวจัดๆนะครับ ก็บอกว่าคำถามเรื่องแบบความหมายของชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ มันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาตั้งแต่แบบโอ้โห เป็นปีมาแล้วนะครับ คนก็พยายามหาคำตอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ อย่างเนี่ย ว่าผ่านศาสนาผ่านอะไรต่างๆเนี่ยครับ โอ้โห เยอะเยอะเยอะแต่ประเด็นคือผมไม่ได้ต้องการให้ดู response ครับ ผมต้องการให้ดูตัวของนี่เวลาต่างหาก 300 โทเค็นต่อ second ครับ อันเนี้ยผมต้องบอกนิดนึง ลืมบอกไปครับ คือตอนนี้เขาได้เปิดให้ใช้งาน 3 โมเดลด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็น Open Source นะครับ Gemma 7 billion Llama 2 70 billion และตัวสุดท้ายครับ เป็น Mixtral of Expert ครับ ที่ combine 8 ตัวของ 7 billion parameter model มาครับนะก็ดูเวลาสิ สมมตินะผมลองเปลี่ยนโมเดลครับ เป็นตัวที่แบบ top สุดเลย ประมาณนี้ แล้วก็ถามด้วยคำถามเดิมดีกว่านะครับ เอาผมเคลียร์สักเล็กน้อยครับนะเราก็ดูครับ ดู speed ครับ ดู speed อันนี้ 550 โทเค็นต่อ second ครับ แล้วก็ response ที่ได้ออกมาก็ โอเคครับ ประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆ เป็นน้ำจิ้มสำหรับ grok ที่ลงท้ายด้วยตัว Q นะครับ ทีนี้แล้ว grok ที่ลงท้ายด้วยตัว K นะครับ มันคืออะไรฮะ คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้เลย Open Release of Grok 1 นะครับ ก็คือเป็นโมเดลสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ปล่อยโค้ดต่างๆ ทั้งหมดนะครับ อยู่บน GitHub ตรงนี้เลยจาก XAI นะครับ เราลองไปดูโค้ดกันไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งเก็บโค้ดครับ ก็ผมลองกดไปที่ model.py สักเล็กน้อยฮะ นี่เลย นี่เลย ก็ถ้าเกิดใครเขียนโค้ดเป็นก็สามารถมาตามตรงนี้ได้ แล้วก็ไปตัดแต่งอะไรต่อมีอะไรก็ตามสบายเลยครับ มี Apache 2.0 นะครับ ที่เป็น license to use นะครับ โค้ดเขาเขียน clean ดีนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับตัวโค้ดตัวนี้สักเท่าไหร่นักนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ อาจจะไม่ได้พาลงไปนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับความแตกต่างนะครับ grok ตัว Q กับ grok ตัว K ครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับ เพราะว่ามันเคยทำให้ผมสับสนมาก่อนว่า มันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ มันคนละตัวกัน ก็สวัสดีครับ